Booking don't yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน
Wovon träumst du?
เอาอีกแล้ว <laughs> ลืมรีโมทอีกแล้วเดี๋ยวนะคะ
Groß oder klein? Deinen ersten oder deinen nächsten?
สวัสดีค่ะทุกคนแทนแทนแทนวันนี้เมนูที่รอคอยมาแล้วจ้า ปลาเผาเมี่ยงปลาเผาค่ะทุกคน ปลาเผาเฮ็ดเอง ปลาเผาเตาอบ ทำทีไรไม่เคยผิดหวังนะคะ มาค่ะไม่ได้กินนาน น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ น้ำจิ้มซีอิ๊วขาวพี่น้องบ่มีอันเคินว่าหยังล่ะบ่มี ไม่มีอะไรนะ ไม่มีน้ำปลานะคะ ก็เลยใช้ซีอิ๊วขาวแทนเนาะ แล้วก็วุ้นเส้นเนาะ ไม่มีขนมจีนใช้วุ้นเส้นแทนได้นะคะนี่ ผักกาดแก้ว ผักสลัดผักกาดแก้วนั่นแหละ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ กวางตุ้งญี่ปุ่นเหรอ ใช่กวางตุ้งไหมเออกวางตุ้งนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ผักชีผักชีสื่อด้วยค่ะ แล้วก็หอม ต้นหอมงามๆพี่น้องใบมันเบิ่งตัดเลยนี่ ปลูกเองอันเนี้ย แต่เสียดายไม่มีโหระพานะคะ โหระพายังเล็กอยู่ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน เอาพี่น้อง มามามาจัดจัดเดี๋ยวเด้อน้ำจิ้มข่อยอ่ะ อุ้ยเฮียซะละเนาะอ่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ จัดระเบียบก่อน <laughs> มามาห่อเลยจ้ะน้ำลายแตกจั่วๆพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินนานนะคะ เมนูนี้ ห่างหายจากเมนูนี้ไปโดนพี่น้อง กินนำกันเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ แซ่บๆ ปลาเผาเตาอบ เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้อง เคยเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะ ถ้าใครที่เคยดูนะคะ เคยติดตามก็จะรู้อยู่เนาะ เคยทำให้ดูอยู่ อยู่เมืองนอกมันบ่มีเตาถ่าน เฮาก็ใส่เตาอบนี่แหละ โอ้ย มือสั่นพี่น้องเอ้ย มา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 อร่อยมาก น้ำจิ้มนี่ใช้ซีอิ๊วขาวแทนได้นะคะทุกคน บ่ต้องซีเรียสเด้อ เฮ็ดกินบ่ต้องซีเรียส เฮ็ดเอารสปากเจ้าของ เฮ็ดกินเอง เอารสปากเจ้าของเด้อพี่น้อง แซ่บคือเก่า เพราะว่าซีอิ๊วขาวมันก็จะมีความนัวอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็มันจะมีความเค็ม มีความเค็ม บ่ต้องซีเรียสเลยพี่น้อง อิหยังบ่ครบ เฮาสามารถที่จะประยุกต์ใส่เอา ปรับปรุงประยุกต์ใช้เอานะคะทุกคน อย่าไปซีเรียส อยากกินหยังก็เฮ็ดกิน แซ่บขนาดได้นี่น้ำจิ้มอันนี้ ก็ใช้น้ำปลาแทนยังไง เอ้ย ใช้ซีอิ๊วแทนน้ำปลายังไง ก็เหมือนเวลาเราปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน จากที่เฮาใส่น้ำปลา เฮาก็ใส่ซีอิ๊วขาวแทนแค่นั้นล่ะ ง่ายๆ เลย ปลาอร่อยมาก ปลาดอลาเดอร์นะคะ อยู่เมืองนอกเนาะ รสชาติสิคล้ายปลากระพงบ้านเฮาเลย อร่อยกว่าด้วย เกือบแม่นไฟไหม้บ้านพี่น้อง ลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นแล้วปิดแก๊สแม่นบ่ พอเฮาปิดแก๊ส เตาแก๊สมันก็ยังมีความร้อนอยู่นะคะ แล้วลืมคาวพี่น้อง เอาถุงมือ ถุงมือที่ใช้จับเตาอบอะค่ะ เอาไปวางแหม ข้อยลืม หุย ก็ว่าอยู่ เอาปลาข้อยไหม้บ่วะ เหม็นกุ้มเลยเด้พี่น้อง ควัน เหม็นกุ้มแล้วก็ควันขึ้น ดีนะเดินเข้าครัวไปดูก่อน บ่ซั้นมันก็สิไฟลุกได้นะคะ ระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มีผัวแล้วกินคำใหญ่ๆ บ่เป็นหยังหรอก มีสามีแล้วนะคะ ขายออกแล้ว คายออกแล้วพี่น้อง กินคำใหญ่ๆโลด บ่ต้องอยากอาย <laughs> เกี่ยวกันบ่ ไปได้พริกมาแบบว่าของขึ้นราคา ซื้อทีละหน่อยเอา แล้วพริกมันไม่สดด้วยไง เลือกเอาได้ประมาณบ่พอขีดดอก บักพริกขึ้นราคาจากโลละ 8 โดดมาเป็น 12 นะคะทุกคน ก็คือว่าแหละเนาะ ก็เห็นใจเขาดูดอก เพราะว่าเขานำเข้า พริกนี้น่าจะมาจากสเปนนะคะ เพราะว่าเป็นร้านอินเดีย เพราะว่าเขานำเข้ามาแม่นบ่พี่น้อง แล้วมันแบบค่าน้ำมัน ค่าจัดส่ง ค่าขนส่งอะไรมันเพิ่มขึ้นราคาไง ทุกอย่างก็เลยต้องขึ้นราคา ใจเขาใจเฮาเนาะ เผ็ดปากเจอเลยล่ะ เอาลืม นี่แหละเขา อันตะกี้พายายกิน พาอีแม่เรากินอยู่บ้านเนาะ มีทั้งปลา มีทั้งปลา มีทั้งกุ้ง หมูสามชั้น ห่อเมี่ยงเพิ่นว่า อยากว่าซั่น ใส่ครบทุกอย่างเนาะ ทั้งหมู ทั้งปลา ทั้งผัก ทั้งหยังซี้นะ เอ้า พอใส่อันเส้น เอ้า ลืมปลา <laughs> ก็เลยว่าเจ้าก็ห่อทีละอย่างทีละ หมูกับหมู ปลากับปลา มันจะได้แบบบ่คำใหญ่เนาะ ขออภัยนะคะ เป็นคนกินไวบ่ได้พี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหากับฟันนะคะ นี่ โอ้โห งามขนาดเบิ่ง เนื้อมันสวยมากเลยนะ แล้วเนื้อหวานมากนะคะทุกคน ปลาชนิดเนี้ย ข้อยมักมัก แต่กี้นี่ สามีจะชอบ ถ้านางไปอันซุปเปอร์คนเดียว ซุปเปอร์ไหนที่มีอะนางจะซื้อมาให้ทีละสองตัว แต่ก่อนกินทุกวัน เริ่มมาเบาๆลง เพราะว่าเริ่มเบื่ออาหาร ต้นหอมอันนี้บ่เผ็ดเด้พี่น้อง มันกลายพันธุ์บ่หือ หรือว่าตามสภาพอากาศ ว่าจะเอาไปดองแต่ว่ามันไม่ได้เยอะพอ แต่ว่าอันที่เหลือนะ ซุมที่เหลือนะ มันงอกเบิดแล้วแหม สิเอาลงปลูกอยู่พี่น้อง ลงปลูกกินใบมันเนาะ เหลือโตนมันอุตส่าห์เอามาแหม หอบข้ามอันฟ้ามาเนาะ ตั้ง 1,000 กว่ากิโล เอาถิ่มได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ กินขนาดกินอยู่ท้องยังฮ้อง กินซ้าบ่ เบิ่งมันฮ้องโอก เมื่อวานนี้ได้กินแต่ไส้กรอก เฮ็ดงานเริ่มปวดหลังนะคะทุกคน เริ่มปวดหลัง จักสิเฮ็ดได้โดนปานใดดอกพี่น้อง มันเป็นช่วงที่แบบว่าเฮากำลังรักษาสุขภาพ มันเป็นช่วงที่เรารักษาสุขภาพเนื่องจากว่าเราปล่อยมีน้องนะ บ่แม่นว่าปล่อยมีน้อง เฮาปล่อยโดนแล้ว แต่ว่าอยู่ในช่วงระหว่างการทดลองวิตามินตัวหนึ่ง นั่นล่ะ ต้องเซฟเจ้าของ รู้สึกว่างานมันหนักอะ มันบ่ได้หนักอยู่งานเด้ จะหมดไหม หมดอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าคลิปมันยาวแล้วเนาะ คลิปมันยาวแล้วเนี่ย เป็นคนที่กินแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ยิ่งถ้าอยู่คนเดียวนะ จะกินแบบเรื่อยๆ เฮาบ่ฟ้าว เพราะว่าเคยกินเร็วนะคะ เรามีสุขภาพ เฮาเคยมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ เกี่ยวกับกระเพาะ กรดไหลย้อน ลำไส้อักเสบ โรคกระเพาะ มาพร้อมกันเลย แล้วทีนี้ ตอนที่ทำงานน่ะ กินปุ๊บเฮ็ดงานจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วอาหารมันไม่ย่อย อาหารมันไม่ย่อย แล้วเรามีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อยู่แล้ว นั่นล่ะ โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วนะ รีบกินแล้วก็จะรีบกินแล้วก็จะรีบไปอาบน้ำนะคะ รีบไปอาบน้ำแล้วก็เฮ็ดงานบ้านที่ค้างให้มันเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวเผื่อสามีโทรมาแล้วจะได้ออกไปเลยเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคน กลับมาเม้ามอย เม้ามอยหอยสังข์ <laughs> มากินแล้วก็มาเม้ามอยนะคะ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูโปรด แล้วก็ยังไม่ได้กินมานานแล้ว รู้สึกว่าเป็นเดือนแล้วมั้ง นั่นแหละ เผ็ดมากเลย ลองไปเฮ็ดเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่เคยเฮ็ดน้ำจิ้มซีอิ๊วขาว นัวแฮง ก็ โอ้ย เดี๋ยว มันเผ็ด ถ้ากินเผ็ดนี่มันสิ stop บ่ได้ มันต้องกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่น้อง มันหยุดเลยบ่ได้นะ มันเผ็ดแม่นบ่ล่ะ แล้วมันก็เลยแบบว่า เฮาก็ต้องพูดอะไรอย่างงี้ไง มันก็เลยแบบ <sighs> มันเฮ็ดให้เฮาเผ็ด <laughs> ก็เลยขาดตอน เอาเป็นว่าวันนี้คลิปนี้ลากันไปแล้วนะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ